สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับ เวลาตอนนี้ก็ 8 นาฬิกาครึ่งนะครับ ก๊อกก๊อกนิวก็จะเตรียมตัวเดินทางไปที่วัดป่าอรุณธรรม บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่ไปนี่ก็คือตอนนี้มีพระนะครับที่มีชื่อเสียงทางด้านวาจาสิทธิ์นั่นก็คือหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ2 วันที่ผ่านมาก็คือวันที่ 28 วันที่ 29 ก็ ท่านเองก็ได้หยุดรับลูกศิษย์นะครับวันนี้วันที่ 30 ก็เปิดรับลูกศิษย์ให้เข้าพบได้ตามปกตินะครับ ผมก็เลยจะไปที่ วัดป่าอรุณธรรมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนเส้นอำเภอกุชินารายณ์ ไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าผมนี่จะเป็นทางมาจาก อำเภอกุชินารายณ์นะครับถ้าใครที่ต้องการเดินทางมา ที่วัดป่าอรุณธรรม มาทางมุกดาหารนะครับ หรือว่ามาจากทางสกลนครที่จะเข้าอำเภอกุชินารายณ์จะผ่านเส้นนี้นะครับถ้ามามุกดาหารก็เข้ากุชินารายณ์แล้วก็มาเส้นนี้นะครับเส้นที่เข้าอำเภอนามนนะครับ ส่วนที่มาจากทางสกลนคร มาทางเต่างอยหรือภูพานนะครับถ้ามาทางห้วยพึ่งหรือว่าทางนาคูหรือว่าทางเขาวงก็จะเข้าอำเภอกุชินารายณ์ก็จะผ่านเส้นนี้นะครับจากจุดที่ผมยืนอยู่คือบ้านผมเนี่ยนะครับ ไปที่ วัดป่าอรุณธรรมก็15 กิโลนะครับท่านผู้ชมไม่ไกลเลยนะครับนี่ครับด้านหน้าเราก็คือจะตรงไปกาฬสินธุ์นะครับก็จะเข้าอำเภอนามนเราจะไปวัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์กันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางออกจากหน้าบ้านนะครับ เราจะไป อำเภอนามนกันครับ ถนนเส้นนี้ก็จากอำเภอกุชินารายณ์ไปอำเภอนามนแล้วก็ จะไปจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นแหละนะครับ จากนี่ไปวัดป่าอรุณธรรมก็ 15 กิโลเมตรนะครับ ไปครับ เดินทางกันต่อครับ วันนี้ก็ยังครึ้มฝนอยู่นะครับแต่ว่า ยังไม่มีแดด ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ นี่คือเส้นทางจากอำเภอกุฉินารายณ์ มาอำเภอนามนนะครับ ที่เราจะเดินทางไป วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ สภาพถนนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากอำเภอกุฉินารายณ์ ไปนามนแล้วก็จะเข้าสู่จังหวัดกาฬสินธุ์ได้นะครับ ตอนนี้เราถึงบ้านหลักเหลี่ยมแล้วนะครับนี่ครับตรงแยกข้างหน้านี่แหละนะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปบ้านสังคมพัฒนาครับไปวัดป่าอรุณธรรมนะครับใครที่มาจากกาฬสินธุ์ก็ตรงมาจากด้านหน้าโน่นนะครับจากอำเภอนามนนะครับจากนี่ไปอำเภอนามนก็ประมาณ3 กิโลครับ นี่ครับเราจะเลี้ยวตรงนี้นะครับนี่ครับตรงที่ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ ตรงที่เราจะเลี้ยวไปบ้านสังคมพัฒนาเห็นไหมครับป้ายก็ติดอยู่นะครับวัดป่าอรุณธรรมนะครับ บ้านสังคมพัฒนานี่ครับเราก็เลี้ยวเข้าไปนี่ จากนี่เข้าไปนี่ก็ประมาณ3 กิโลเมตรครับ ก็ถึงวัดแล้วครับไม่ไกลนะครับ ใครที่เดินทางมาจากทางจังหวัดขอนแก่นนะครับก็สามารถเดินทางมา ถ้าเข้าตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เส้นกาฬสินธุ์สกลนครนะครับ ก็มาจากตัวจังหวัดกาฬสินธุ์มาถึงบ้านหนองพระอ้อมนะครับ สามแยกหนองพระอ้อมสามแยกไฟแดงก็เลี้ยวขวาเข้าอำเภอนามนครับก็เลี้ยวเข้ามาอำเภอนามนนี่ก็ ประมาณ 11-12 กิโลเมตรนี่แหละครับ แล้วก็จากอำเภอนามนมาถึงตรงแยกเมื่อสักครู่เนี่ยครับที่กลางหมู่บ้านหลักเหลี่ยมเนี่ยก็3 กิโลเมตรครับ แล้วเราก็เข้าไปนี่ก็3 กิโลเมตรครับ ส่วนใครที่เดินทางมาจากขอนแก่นแล้วขับตรงนะครับบายพาสมาเลยเส้น กาฬสินธุ์นะครับ ไปมุกดาหารนะครับตรง ถนนสี่เลนนะครับเราก็สามารถเลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอ ดอนจานแล้วก็ตรงมาอำเภอนามนนะครับผ่านตำหนักปู่ใหญ่ของอาจารย์น็อตตี้ครับแล้วก็มานี่ครับ เดินทางง่ายนะครับส่วนคนที่มาจากทางมุกดาหารหรือว่าทางสกลนครเต่างอยหรือว่าสกลนครภูพานมาอำเภอนาคู มาอำเภอเขาวงหรืออำเภอห้วยพึ่งอย่างเงี้ยก็ต้องตรงมากุฉินารายณ์แล้วก็มาเส้นที่ผมมานี่แหละครับ นี่นะครับถึงทุ่งนาแล้ว ใกล้ถึงวัดป่าอรุณธรรมแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับเนี่ยทุ่งนา วัดป่าอรุณธรรมก็จะอยู่นี่แหละ ตรงข้างหน้าเราเนี่ยครับ จะอยู่ฝั่งขวามือครับ นี่ครับ ใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวเราดูนะครับวันนี้ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นไร่อ้อยแล้วก็ทุ่งนานะครับ วัดป่าอรุณธรรมไม่รู้ว่าวันนี้คนจะเยอะไหมเพราะว่า พระ อาจารย์ท่านก็หยุดไป2 วันนะครับ หยุดไป2 วันวันนี้วันที่30ก็เปิดรับ ให้ลูกศิษย์เข้าพบ นี่ครับเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมนานเห็นแล้ว นี่ข้างหน้าเนี่ยครับ ตรงมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยครับ ยังไม่ถึงบ้าน สังคมพัฒนานะครับนี่ครับทางเข้าวัด นี่ครับ เราก็จะเลี้ยวขวาเข้าไป นี่ครับวัดป่าอรุณธรรมยินดีต้อนรับ นะเขียนป้ายไว้ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้าไป ทางก็จะเป็นทาง ลูกรังอัดแน่นนะครับ แต่ว่าไม่เป็นโคลนนะครับ ดูนะครับว่าคนจะเยอะไหม วันนี้คิวจะเยอะไหม นี่นะครับนี่เข้าไปที่ก็ ประมาณ กี่เมตรก็ไม่รู้ครับเนี่ยไม่ไกลหรอกครับ <laughs> ท่านผู้ชมดู นี่ครับ เนี่ยเห็นวัดแล้วครับ เนี่ยเห็นวัดแล้วครับเนี่ยใกล้ๆครับท่านผู้ชมมาถึงแล้ว นี่รถก็จอดริมทางนะครับ ผู้ที่เข้ามาขอเข้าพบเขาก็จะขอบัตรคิวนะครับท่านผู้ชม ก็จะขอบัตรคิว นี่ จะขอบัตรคิว บางคนมารอรับบัตรคิวตั้งแต่ตี 3ตี 4ก็มีนะครับ ผู้ที่เขาเดินทางมาจากต่างจังหวัดเขาจะมาถึงดึกๆนี่รถก็จะจอดสองข้างเลย เดี๋ยวเราก็ต้องจอดต่อท้ายเขานี่แหละ ครับเนี่ย ไปจอดฝั่งนี้ดีกว่าข้างในกลัวมันเต็มนะ เราจะจอดนี่ครับ เราก็จะจอดต่อท้ายเขานี่แหละครับ รถมาเยอะมากท่านผู้ชม เดี๋ยวจอดต่อท้ายนี่นะ ครับถึงแล้วนะครับวัดป่าอรุณธรรมนะครับ บ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์วัดที่หลวงพ่อชุมพรสันตสีโลประจำวัดอยู่ครับ นี่ครับเราไปหาที่จอดรถด้านในนะครับ เขาบอกว่าให้ขับรถวนดูก่อนหาที่จอดรถถ้าไม่มีก็วนออกมา ด้านนอกได้ เดี๋ยวดูนะ คนเยอะมากเลยครับ รถเยอะมาก ไม่มีที่จอดรถ ไม่มีที่จอดเลยรถเยอะจริงๆรถเยอะมาก โอ้โหคนเยอะรถเยอะ คนรถเยอะมาก นี่โอ้เราจอดตรงนี้เลย เราจอดชิดนี้เลยได้ที่จอดดีด้วย